สวัสดีครับทุกคน วันนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำการใช้ JASP ในการคำนวณ DOE แบบ สาม ระดับของแต่ละปัจจัยบ้าง มีคนถามเข้ามาเยอะว่าแล้ว สาม ระดับใช้ตอนไหนนะครับ เพราะส่วนมากยอดฮิตเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ สอง ระดับที่เรียกว่า ทู เค Factorial Design หรือ ทู เค Fractional Factorial Design แล้วถ้ากรณี สาม ระดับล่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ กรณีที่จะใช้ สาม ระดับในการทำการออกแบบการทดลองแบบยอดฮิตครับ จะใช้กรณีประมาณนี้อ่ะบริษัทแห่งหนึ่ง เอาเป็นบริษัทผลิตวงจรอิเล็กทรอนิกส์แผ่น พี ซี บี ก็แล้วกันนะครับ เขาต้องการศึกษาว่า เอ๊ะ เขาจะใช้การปรับ process ยังไงในการ coating เขา เพื่อให้ได้ตัวดัชนีซึมผ่านความชื้นดีที่สุด ดีที่สุดของเขาหมายถึงว่ายิ่งมากยิ่งดีนะครับ วิศวกรเขาก็เลยไปศึกษาว่า เอ๊ะ ในกระบวนการผลิตมันน่าจะมี สอง ปัจจัยที่เราจะต้องศึกษา เพื่อจะหาค่าที่ดีที่สุดนั่นแหละ จะปรับไปที่เท่าไหร่ดี ปัจจัย A ก็คือความเร็วในการเคลือบนะครับ coating speed ซึ่งเขามีค่าอยู่ที่ใช้ค่าระดับ min ของเขาคือ ห้าสิบ max ก็คือ เจ็ดสิบ แล้วก็อุณหภูมิของเตาอบของการ curing เขานะฮะ ต่ำสุดที่เขาใช้ก็คือ ห้าสิบ เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ และเขาจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วค่าที่ดีที่สุดที่ทำให้ค่าดัชนีความซึมผ่านความชื้นเนี่ยดีที่สุดอ่ะ เป็นค่าเท่าไหร่กันแน่ หลักการก็คือเขาจะหาสมการว่า y เท่ากับ f of x เป็นยังไง y ก็คือตัวดัชนีนี้แหละครับ มันมีความสัมพันธ์ยังไงกับ x factor ก็นี้ก็คือพวก x ต่างๆ อธิบายได้สมการยังไงก็คือโมเดล สมัยก่อนเราใช้ ทู เค แปลว่าทุกๆระดับของทุกๆปัจจัยจะปรับแค่ค่า high กับ low คืออย่างเงี้ยครับ ศึกษา high กับ low อันนี้ low คือ ห้าสิบ high คือ เจ็ดสิบ ถ้ามันเปลี่ยนแปลจริงมันก็เปลี่ยนไปทรงนี้ ถ้าเปลี่ยนจากต่ำเป็นสูง ซึ่งตรงนี้แปลว่าเขาอนุมานว่าเป็นสมการเส้นตรง เพราะนั้นโมเดลที่เขาได้จะเป็นสมการเส้นตรง ภาษาคณิตศาสตร์ก็คือสมการที่ยกกำลังหนึ่งอย่างเดียวครับ คราวนี้บางครั้งในระบบของเราเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นเส้นตรงก็ได้ใช่ไหมครับ เขาก็เลยบอกว่าแล้วจะเช็คยังไงดีล่ะอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ปรับอีกสักค่าดีไหมจุดหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นจุดที่ตรงกลาง setting ก็คือจุดนี้ ถ้าเกิดจุดที่ตรงกลางเนี่ยแสดงมันเรียงลำดับดีเป็นเส้นตรงก็แปลว่าสมการเส้นตรงมันใช้ได้ละแต่ถ้ามันออกมาอีกทรงหนึ่งล่ะ มันอยู่ตรงนี้ล่ะแสดงว่าสมการเส้นตรงแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ มันอาจจะโค้งก็ได้ และไม่แล้วเขาเรียกว่ามันอาจจะไม่ได้โค้งรูปนี้ก็ได้ใช่ไหมมันอาจจะโค้งได้หลายเส้น อันนี้ถ้าจะเอาละเอียดจะโค้งเส้นไหนกันแน่ต้องไปใช้วิชาที่เรียกว่า response surface method หรือ อาร์ เอส เอ็ม แต่อันนี้เอาแบบง่ายสุดก็คือว่าอ่ะดีกว่าตรงเหรอวะ ถ้ามันโค้งก็โค้งรูปนี้ก็แล้วกัน เลยต้องใช้ สาม ปัจจัย factorial design ก็พอใช้ได้นะครับสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาให้โปรแกรม JASP ช่วยดีกว่า อันดับแรกเหมือนเดิมนะฮะ เราไม่รู้จะเก็บข้อมูลยังไงใช่ไหมครับ ก็ให้เขา create worksheet ให้ ตรงนี้แหละครับ เราต้องเลือกดีๆนะครับ ถ้าเราไปเลือกทรงนี้อย่างเดียวเนี่ยเขาจะ default เป็น two level เพราะว่าเขาถือว่าเป็น ทู เค เพราะมันยอดฮิต คราวนี้เราต้องเปลี่ยนมาเลือก general full factorial แปลว่าทั่วไป เขาก็จะถามว่ามีกี่ factor อ่ะก็บอกมีสอง factor อ่าต่อและสองอ่าสอง factor มีกี่ระดับก็สามระดับนะครับ เราก็ใส่ชื่อเข้าไป อาจารย์ขอใส่ตัวย่อนะครับ เป็น speed นะครับ speed speed นี่ มีค่าต่ำสุดก็คือ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ จากกรณีเมื่อกี้ หกสิบ เป็นค่ากลาง แล้วก็ เจ็ดสิบ เป็นค่าสูงนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ temp นะครับ อุณหภูมิของการ curing มีค่าต่ำสุดก็คือ ร้อยห้าสิบ ตรงกลางก็คือ ร้อยหกสิบห้า สูงสุดก็คือ ร้อยแปดสิบ แล้วเขาจะถามต่อว่าตกลงจะทำกี่ซ้ำ กรณีนี้วิศวกรทีมนั้นเขาทำสองซ้ำพอครับ เพราะครั้งเดียวก็อาจจะไม่ไว้วางใจ ถ้า สาม ครั้งก็เปลืองไปหน้านะครับ คือหมายว่าด้วยข้อจำกัดของเขาเขาทดลองได้แค่ สิบแปด ครั้ง เขาก็เลยทำสองครั้งพอ เอาละจากนั้นเขาก็จะ create เขาเรียกว่า worksheet ในการเก็บข้อมูลมาให้ เราก็เอา copy นี้ไปใส่ Excel แล้วก็เก็บข้อมูลก็รันตามนี้ครับ การรันครั้งที่ หนึ่ง เป็นยังไง ครั้งที่ สอง เป็นยังไงเนี่ยครับ sort ตาม run run order ด้วยนะครับนี่ run order เพราะ standard order มันจะเรียงตามการใช้ standard order ตามที่เรียน DOE แบบธรรมดามา แต่ run order คือมันจะ random ให้นะครับ ก็ random ไปก็เซตตามนี้ครับ จากนั้นพอได้ผลมาก็เอามาวิเคราะห์อ่าอาจารย์มีผลมันอยู่ใน Excel ละเพื่อความรวดเร็วอาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์เลยอ่ะละผลมาละติ้งต่างมาแล้วปึ๊บด้วยความเร็วอ่ะผลออกมาแล้ว นี่คือค่าเขาเรียกว่าค่า y นะครับดัชนีการซึมผ่านความชื้นอะไรที่ว่านั่นแหละ จากนั้นก็มา analyze ปึ๊บ มาที่ ตรงนี้ครับตอน analyze นี่ระวังดีๆ เนื่องจากมันไม่เหมือน Minitab มันไม่ได้แยกเมนูให้มันอยู่ในเมนูเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเราไปใช้ full factorial คือเขา default ไว้เนี่ยเขาจะเป็นสมการเส้นตรงเสมอ เพราะว่าเขานึกว่าเราเป็น ทู เค เพราะนั้นเราเหมือนกับยืมยืมการ analyze แบบเส้นโค้งมา มันจะอยู่ในเมนูที่เรียกว่า response surface design แต่เราไม่ได้ใช้ response surface design โดยตรงนะฮะ แปลว่ายืมยืมวิธี analyze มาเฉยๆ จากนั้นก็มาเลือกเหมือนกันครับ response คือค่า y อยู่ค่าไหน ค่าปัจจัยคือ x อยู่ค่าไหนก็เลือกเข้ามาครับอุ้ยโทษทีอาจารย์คลิกผิดปึ๊บเอาละนะครับ x มี factor a b ก็ว่ากันไป เอาละมาแล้วไอ้นี่ plot อย่าลืมนะครับ report ด้วยกราฟจะสวยงามกว่าเดี๋ยว Pareto คู่บารมีมาอาจารย์ชอบนะ ปุ๊บเขาจะวิเคราะห์มาให้นี่ไงนี่คือสมการที่ได้จากโมเดลเนี่ยตุ๊บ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 ไปก็ว่ากันไปแต่เป็นสมการโค้ดนะครับแปลว่าลบหนึ่งบวกหนึ่งอยู่คราวนี้เห็นไหมครับพจน์นี้ A ตรงนี้เรียก A ยกกำลังสอง B ยกกำลังสองมันจะมีเรียกว่าเทอมของยกกำลังสองมาให้แล้วเพราะว่าสมการมันเป็นเส้นโค้งละตรงนี้ตรงนี้จะตรวจสอบได้ว่าตรงไหนเรียกว่า factor ไหน sig หรือไม่ significant difference นะครับตรงเนี้ย factor A เฮ้ย factor A เห็นไหมฮะ p value มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตามหลักคือมันไม่ significant ต่อค่า y เลย b เหมือนกัน แต่ตัวตัวยกกำลังสองมัน significant เพราะว่า p value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เยอะเลย เพราะนั้นมันก็จะออกมาทรงนี้เห็นไหมครับ ยกกำลังสอง b กำลังสองนี่เยอะสุดเลย เทอมของ a ยกกำลังสองก็ประมาณนี้ a b อะไรก็ไม่มี สังเกตว่าเราไม่สามารถตัด a ตัด b ออกได้ต่อให้มันไม่ significant นะครับ เพราะว่า a กำลังสอง b กำลังสองมันอยู่ในโมเดลอยู่ เพราะนั้นเลยเอามาหมดเลย แล้วคุณภาพของโมเดลเนี่ยจะเจ๋งไหมโอ้โหเนี่ยครับ R square adjust เกือบเต็มฮะเจ๋งแน่ๆว่าเถอะเอาละถ้า report แบบนี้มันยังไม่อลังการใช่ไหมฮะผู้บริหารก็เอาแล้วไงอ่ะก็ดูดีแต่ว่ามันไม่ trust ใช่ไหมไม่ touch ใจ อาจารย์เลยแนะนำให้ใช้ surface เพราะว่า surface มันจะดูอลังการมากดูครับ พอ surface ปุ๊บก็เลือก factor ที่จะพอตคู่นั้นมารอสักครู่มาละ surface อ่ะเห็นไหมเขาก็จะทำ surface plot ให้มันดูยิ่งใหญ่อลังการมีคุณค่าทางการศึกษามากเลยใช่ไหมฮะอันนี้คือจุดที่เราจะอยากได้คือจุดที่มีค่า y ที่สูงสุดใช่ไหมฮะคือจุดนี้เหมือนยอดเขาอ่ะก็คืออยู่โซนเหลืองๆเนี่ยเพราะนั้นค่า x ที่ก็คือค่านี้ถ้าเราจะวาดกราฟเอาหรือจะแทนที่ในสมการเอาก็ได้ครับแล้วแต่จะเลือกใช้นะตรงนี้ก็แค่ปรับว่าจะเอากี่ช่วงอันนี้ห้าช่วงใช่ไหมฮะห้าช่วงก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เอามากกว่านั้นก็ได้สิบช่วงก็ได้คือค่อยแบ่งให้กราฟให้มันดูสวยงามเพื่อเราจะเอาไป report ทางผู้บริหารที่ไม่เข้าใจเรื่องสถิติมากนะก็ดูกราฟก็พอจะรู้เรื่องว่าอ๋อจุดที่เราต้องการคือจุดนี้นี่นาจุดนี้มันเก้าสิบกว่าเลยถ้าจุดนี้ก็คือต้องเซตค่าตรงนี้ไปเหมือนว่าเซตตรงกลางดีสุดแล้วตอนนี้นะครับก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับหรือบางคนอยากเอา contour ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบอ่ะ contour ก็จะเป็นทรงเนี้ยเห็นไหมจุดตรงนี้คือจุดที่ดีที่สุดก็ค่าเซตประมาณกลางๆใช่ไหมฮะสอง factor ก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวอาจารย์นะถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วอาจารย์ชอบ surface ครับเพราะมันดูสมฐานะดี <laughs> อันนี้ก็แค่ปรับแกนเฉยๆนะครับว่าให้มันหมุนไปยังไงสวยงามขนาดไหนก็ไปปรับเอานะครับตรงนี้เหมือนกันนี่ก็ปรับแกนเฉยๆแต่ถ้าปรับไปปรับมามันเละฮะ default มามันก็สวยมันดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะอันนี้ก็ไปเล่นเอานะครับอันนี้ก็เป็นศิลปะของใครของมันเพราะว่ากราฟมันก็เหมือนการถ่ายรูปละถ่ายสวยใครสวยมันเนาะเอาละหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับบรรดา engineer สายคุณภาพสาย Process Engineer ที่ต้องหาค่าพารามิเตอร์ที่ดีที่สุดสาย อาร์ แอนด์ ดี หรือแม้กระทั่งสาย Six Sigma นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ